วันก่อนนะครับผมเพิ่งรีวิวตัว TUF Dash F สิบห้า ไปนะฮะตัวนั้นเนี่ยคุ้มมากนะครับบอกเลยว่าคุ้มที่สุดตัวหนึ่งตลาดตอนนี้แล้วก็คือเขาให้การ์ดจอ RTX สามศูนย์หกศูนย์ ของแล็ปท็อปมาแต่ว่าราคาค่าตัวเขาเนี่ย สามหมื่นสองพัน กว่าๆนะครับพูดง่ายๆก็ตีถ้า สามหมื่นสามพัน ก็ได้นะครับก็ยังถือว่าคุ้มค่ามากๆอยู่นะครับวันนี้ถ้าใครอยากได้คุ้มกว่านั้นเขามีตัวใหม่มาให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับมันก็คือ TUF Dash F สิบห้า เหมือนกันนะครับรายละเอียดอะไรต่างๆเหมือนกันหมดเลยแต่ตัวนี้ราคามันลงมาเหลือที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับหรือตีรวมๆว่าแค่ สามหมื่น ถูกกว่าตัวนู้นประมาณ สามพัน เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ราคาค่าตัวไอ้สิบบาท สามหมื่น ของเขาเนี่ยมีอะไรหายไปบ้างนะครับหลักๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรหายไปนะครับยกเว้นว่าการ์ดจอของเขาเนี่ยมันจะลงมาเป็น สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti จากตัวนั้นที่เป็น สามศูนย์หกศูนย์ นะครับแตกต่างกันแค่ไหนเดี๋ยววันนี้มา test ให้ดูกันนะครับอย่างแรกมาเริ่มในเรื่องดีไซน์ก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบคอนเซปต์ของไอ้ TUF Dash เนี่ยโน้ตบุ๊กจากแบรนด์ ASUS เนี่ยมันจะมี segment อยู่หลายอันนะครับก็คือ ASUS ธรรมดาก็คือไม่ใช่โน้ตบุ๊ก gaming ไง ASUS TUF Gaming ก็คือโน้ตบุ๊ก gaming segment ระดับเริ่มต้นนะครับแล้วก็ อาร์ โอ จี ก็คือ segment High End ของกลุ่ม gaming เพราะฉะนั้นแล้ว TUF Gaming เนี่ยมันจะเน้นเรื่องความคุ้มค่านะครับงานประกอบดีไซน์สเปคอะไรต่างๆในส่วนของวัสดุที่ใช้เนี่ยมันอาจจะสู้ของ อาร์ โอ จี ไม่ได้นะครับแต่ถ้าคุณเน้นกันแค่เรื่องสเปคภายในตัวเครื่องจริงๆแล้วก็ราคาของมันตัวนี้จะเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ากว่า อาร์ โอ จี นะครับซึ่ง อาร์ โอ จี เองมันก็มีรุ่นบางเบาก็คือ อาร์ โอ จี Zephyrus นะครับ TUF ก็มีรุ่นบางเบาเช่นเดียวกันใช้ชื่อว่า TUF Dash ตัวนี้คือ Dash เอฟ สิบห้า ใช้คอนเซปต์ที่ว่าน้ำหนักประมาณ สอง กิโลกรัม บวกกับอะแดปเตอร์ประมาณ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วน้ำหนักที่คุณต้องพกเนี่ยก็อยู่แค่ สองจุดห้า กิโลกรัมนะครับ แน่นอนว่ามันยังหนักกว่าพวกโน้ตบุ๊กทำงาน หนักกว่าโน้ตบุ๊ก thin and light อยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเทียบ gaming ตัวอื่นแล้วเนี่ย อันนี้ก็ยังถือว่าเบากว่าค่าเฉลี่ยมาตรฐานนะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊ก gaming ส่วนใหญ่อยู่ประมาณ สองจุดสี่ สองจุดห้า กิโลกรัม ส่วนตัว high-end หนาๆจริงๆเนี่ย สาม กิโลมันก็มี ส่วนพวกเรื่อง body เนี่ยตอนแรกที่ผมบอกไปใช่ไหมว่ามันไม่หรูเท่า อาร์ โอ จี นะครับ แต่ อาร์ โอ จี สมัยนี้มันมีการอัปเดตขึ้นไปอีก อัปเกรดประสิทธิภาพแล้วก็หน้าตาอะไรต่างๆ ให้มันดูดีขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนตัว TUF Gaming เนี่ยก็จะเอา body ของ อาร์ โอ จี gen ก่อนๆมาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณไปมองแบบ อาร์ โอ จี ใน gen แบบ gen สอง gen ที่แล้วครับ คุณมาดู body ตัวนี้ถึงแม้ว่าดีไซน์อะไรต่างๆ มันจะไม่เหมือนกันสักทีเดียว แต่ว่าโครงภายในผมเชื่อว่ามันคืออันเดียวกันนะครับ เพราะว่างานประกอบอะไรต่างๆเนี่ยมันแน่นขึ้นกว่า TUF Gaming gen แรกอยู่พอสมควรเลย ดีไซน์ด้านหลังเนี่ยก็ขอพูดอีกทีนะครับ ถ้าใครเคยดู TUF Dash เอฟ สิบห้า ตัวที่แล้วไปแล้วก็ข้ามไปเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ดูเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยวัสดุเป็นโลหะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เวลาคุณมาจับเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันเป็น texture ที่พรีเมียมนะครับ พร้อมกับสีของมันก็เป็นสีที่แบบออกเทาๆเงินๆที่บ้านไม่ถูกนะ ควรจะไปดูตัวจริงกันนะครับ เพราะตัวนี้ผมว่าน่าจะมีวางขายตามห้างกันอยู่นะฮะ ถ้าชอบไม่ชอบก็ลองตัดสินใจกันเองนะครับ แต่ว่า ดูภูมิฐานไหมภูมิฐานเลยครับเพราะว่ามันไม่ได้มีแสงสี อาร์ จี บี อะไรที่มันแบบเวลาคุณยกไปในห้องประชุมแล้วดูเป็นเกมเมอร์นะครับตัวนี้มันเล่นเกมได้ด้วยทำงานได้ด้วยนะครับสร้างภาพลักษณ์ให้คุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าข้อเสียก็มีนะครับวัสดุแบบนี้ถ้ามือมีเหงื่อเยอะนะครับก็แน่นอนนะฮะว่ามันจะเละนะครับเวลาจับนิดหน่อยเนี่ยขี้มือมันก็ขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าทำความสะอาดไม่ยากไม่ต้องกลัว จอตัวนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะว่ามันเป็น สิบห้าจุดหก นิ้วตาม body เอฟ สิบห้า ของเขานะครับเป็นโน้ตบุ๊กขนาดกลางนะมันจะมีขนาดใหญ่กว่านี้ก็คือ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับแต่ตัวนี้ผมว่าเป็นขนาดที่เหมาะสมกับการพกพาด้วยนะครับในขณะที่จอ สิบเจ็ด นิ้วแน่นอนว่าเวลาเล่นเกมมันจะเห็น ยู ไอ ต่างๆได้ใหญ่กว่าจริงตัวนี้ไม่ขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าพอเหมาะสำหรับโน้ตบุ๊กแล้วกันนะครับโอเคตัวนี้ refresh rate เป็นยังไงนะครับสูงมาตรฐานนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับอาจจะไม่ได้ซิ่ง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์กับสเปคของมันที่ให้มาเนี่ยผมว่าพอเหมาะนะ Panel เป็น ไอ พี เอส นะครับเพราะฉะนั้นแล้วพวกเรื่องสีเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับไม่ว่าคุณจะมองจากมุมไหนมุมบนมุมล่างมุมข้างอะไรต่างๆก็อาจจะ drop ไปแค่เรื่องความสว่างเท่านั้นนะครับการทำงานเป็นยังไงตัวนี้ไม่ได้เคลมสเปค เอส อาร์ จี บี มาแต่อย่างใดผมก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะแต่จากที่ผมมองมันก็ไม่ได้มีโทนเพี้ยนไปทางไหนนะครับแต่ว่าความสดความแจ่มของสีมันอาจจะสู้ไอ้พวกจอของโน้ตบุ๊กเกรดแพงๆไม่ได้นะครับก็แน่นอนตามราคาของเขานะครับไม่ใช่โน้ตบุ๊กเกรดทำงานระดับตัดต่อรูปภาพอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งผมมีข้อตินะตัวนี้ความสว่างเวลาอยู่ในสตูดิโอเนี่ยผมว่าปรับสุดแล้วมันก็ยังสู้ไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณออกไปข้างนอกเจอแดดเปรี้ยงๆผมว่าก็ไม่รอดหรอกคงจะใช้ได้แค่ในบ้านเท่านั้นลงมาด้านล่างนะครับอ๋อลืมบอกไปว่าตัวจอเนี่ยมันพับได้ประมาณนี้เท่านั้นนะครับถ้าไปอย่างเงี้ยเวลาคุณเล่นชันเข่าเนี่ยอาจจะไม่ได้อาจจะต้องแค่นั่งหรือว่ายืนเล่นเท่านั้นนะครับปุ่มบริเวณตรงนี้นะฮะจะเห็นว่ามี shortcut เป็น hotkey ให้มานะผมชอบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มเร่งเสียงหรี่เสียงปิดไมโครโฟนหรือว่าเข้า Armory Crate นะครับคุณไม่จำเป็นต้องมาคอยกด เอฟ เอ็น แล้วมาคำหานู่นคำหานี่อีกต่อไปแล้วนะครับเวลาเล่นเกมหรือเวลาทำงานเนี่ยคุณแค่แบบเอามือเอื้อมมากดตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นฟีเจอร์ที่ผมชอบมากๆนะซึ่งโน้ตบุ๊ก อาร์ โอ จี และ TUF Gaming เนี่ยให้มาหลายตัวเลยนะครับตัวคีย์บอร์ดเองนะครับจะเห็นว่ามันก็เป็น layer ที่บุ๋มลงไปเล็กน้อยเวลาคุณวางมือเนี่ยมันจะได้อยู่ในตำแหน่งที่พอเหมาะไงแล้วก็บริเวณด้านข้างตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะมี texture ที่เป็นคล้ายๆกับแบบยังไงเดียเหมือนแบบด้ามจับของปืนทำให้เวลาคุณจับตรงนี้มันจะรู้สึกหนืดหนืดมือไม่หลุดง่ายๆแต่ถ้าจับตรงนี้มันก็จะมีลื่นๆไหลบ้างพอสมควรนะครับคือพูดง่ายๆว่าเขาออกแบบมาแล้วสำหรับเวลาคุณถืออะไรอย่างเงี้ย Layout คีย์บอร์ดตัวนี้เป็นยังไงนะครับผมถือว่าเป็น Layout ที่ปรับตัวและใช้งานง่ายนะครับไม่มีอะไรที่แบบเราต้องมาแบบ concern เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าทุกปุ่มเนี่ยขนาดมันเท่ากันหมดนะครับปุ่มลูกศรเองก็ขนาดเท่ากันนะครับปุ่ม power มันก็แยกอยู่ข้างบนนะครับไม่ต้องกลัวไปลั่นโดนแต่อย่างใดปุ่มตัวน้อยเปลี่ยนภาษาแต่ละยี่ห้อให้ขนาดเล็กมาตัวนี้ก็ขนาดมาตรฐานนะครับตรงนี้ ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีการไฮไลท์เป็นแบบปุ่มสีใสมาเวลาไฟเอฟเฟกมันแบบสว่างผ่านเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นเป็นประโยชน์สำหรับเกมเมอร์นะครับแต่ถ้าบางคนอาจจะมองว่ามันไม่ได้แบบ ทำให้โน้ตบุ๊กมันดูเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมบอกตรงว่าผมชอบให้เป็นเป็นสีดำสีเดียวมากกว่า feeling การใช้งานนะครับ ตัวนี้ stroke ก็ถือว่าพอมีนะครับ เวลาคุณพิมพ์งานยาวๆเนี่ยหรือว่าเล่นเกมยาวๆเนี่ยออกแรงได้กดกระแทกได้ไม่เมื่อยนะครับ แต่ว่าการตอบสนอง tactile response ก็ถือว่ามีในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้มันถึงขั้นแบบกดแล้วฟิน แต่ว่าใช้งานก็ไม่เมื่อยอย่างแน่นอนครับ การใช้งานที่มืดนะครับคีย์บอร์ดตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้นะ เพราะว่ามีไฟ แอล อี ดี อยู่ด้านล่างนะครับ ไม่ใช่ อาร์ จี บี นะ สีมันจะเป็นแบบออกสี turquoise อะไรอย่างนี้นะครับ ลองมาดูใกล้ๆ แต่ว่าความสว่างเนี่ยมันไม่สามารถชนะ ambient light ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานในที่มืดจริง ๆ มากกว่าจะเอาไฟมาฟรุ้งฟริ้งโชว์สวยงามอะไรอย่างเงี้ย touchpad ก็โอเคนะครับ ตัวนี้ไม่มีข้อติอะไรนะครับ สามารถกดได้ถึงเกือบบนสุดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถใช้นิ้วเดียว แล้วก็ลากกดได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้มาขยับพร้อมกันอย่างนี้แต่อย่างใด gesture อะไรต่างๆ ก็ครบนะครับ เพราะว่าเป็น Windows Precision Trackpad ด้วย ต่อกันที่ I O หรือว่า Input Output บ้างนะครับ ตรงนี้คุณจะเห็นว่ามันมีช่องระบายอากาศอยู่นะครับทำให้ ดี ซี in เนี่ยมันต้องลากมาถึงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ชอบนะครับ ตัวที่แล้วผมติตัวนี้ผมก็ติเหมือนเดิมนะครับ ผมอยากให้ ดี ซี in เนี่ยมันย้ายมาอยู่ตรงนี้มากกว่า เพราะว่าตราบใดที่มันอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เวลาคุณเสียบสายเนี่ย สายคุณมันจะต้องลากยาวผ่านไอช่องที่เป็นช่องระบายความร้อนตรงนี้มันดูแล้วไม่ค่อยถูกจริตผมเท่าไหร่นะครับ ต่อมาจะมีพอร์ต LAN นะครับ อาร์ เจ สี่สิบห้า แบบ full size ไม่ต้องมาง้างแต่อย่างใด เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น ยู เอส บี Type A Super Speed ยู เอส บี Type C Thunderbolt นะครับ ตัวนี้ให้ Thunderbolt มาด้วย ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กราคาไม่แพงที่ให้มานะ ปกติแล้วสมัยก่อนโน้ตบุ๊กที่มี Thunderbolt เนี่ยราคามันจะสูงมากนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไอตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับทำได้ทุกอย่างนะชาร์จไฟก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะเอาไว้ต่อการ์ดจอแยกภายนอกมาเสียบก็ได้นะครับ อยากได้ storage ความเร็วสูงก็ได้ เอาไปต่อ hub ต่ออะไรก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ accessory ของเขาต้องบอกไว้ก่อนว่าราคามันก็ไม่ได้เบาแต่อย่างใดนะฮะ สุดท้ายนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นช่อง สามจุดห้า combo หูฟังไมโครโฟน ทั้งนี้ทั้งนั้นฝั่งซ้ายเนี่ยคือ I O ทุกอย่างเนี่ยคุณดูดิ มันวางเรียงกันเป็นตับอยู่เนี้ย ดูแล้วมันให้มาเยอะจริงนะครับ แต่ว่ามันชิดกันเกินไปหน่อยผมไม่ค่อยชอบ ส่วนฝั่งขวานะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ มีแค่ Kensington Lock ตรงนี้แล้วก็ ยู เอส บี Type A สอง ช่อง ซึ่งการวางตำแหน่งก็ห่างกันพอสมควร thumb drive ใหญ่ยังคงสามารถใส่ได้นะครับ ถ้าไม่ใหญ่มากนะ แล้วก็เป็น Super Speed ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ไม่มี ยู เอส บี Gen เก่าให้มาละถือว่าดี ลำโพงตัวนี้อยู่ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าถ้าคุณวางบนเตียงเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเสียงอุดอู้นะครับถ้าคุณวางบนโต๊ะหรือพื้นที่มันเป็น hard surface surface แข็งแบบนี้ก็โอเคนะครับ เพราะว่าเสียงเนี่ยมันจะยิงลงโต๊ะก็จริงแต่ว่ามันรู้สึกแบบสะท้อนขึ้นมาเป็นมิติที่ดีพอสมควรนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นได้แค่เรื่องมิตินะครับ พวกรายละเอียดเสียงสูงจริงๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีนะครับ เสียงต่ำมันก็ไม่ได้สะใจนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วความดังถือว่าใช้ได้ ถ้าดู YouTube ปกติแล้วเนี่ยหรือว่าฟังเพลงเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่หงุดหงิดหรอกครับ เพียงแค่ถ้าคุณเสพคอนเทนต์แบบต้องการฟังเสียงดีมากๆเนี่ยมันก็แน่นอนว่าสู้ลำโพงแยกไม่ได้นะครับตำแหน่งที่ผมว่าควรจะวางลำโพงเนี่ยไม่ควรจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันควรจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยด้านข้างเนี่ยวางๆเนี่ยถ้าวางลำโพงตรงนี้บอกได้เลยเสียงน่าจะดีกว่านี้อีกเยอะ ระบบระบายความร้อนของตัวนี้ดีแค่ไหนนะครับหลักๆแล้ว เหมือนมาตรฐาน Gaming Notebook ก็คือมีพัดลม สอง ตัวตรงนี้ heat pipe ลากผ่านตรงกลางนะครับ แต่ว่ามีข้อที่ผมชมอย่างหนึ่งเลยนะ ตัวนี้ผมสามารถ test เปิดโหมด Performance เปิดโหมด Turbo ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่รู้สึกว่าเสียงมันน่ารำคาญ ปกติแล้วเนี่ย Gaming Notebook หลาย ๆ ตัวนะครับ เวลา test เสียงพัดลมเนี่ยรับไม่ได้นะครับ มันวีดมันมีแบบเสียงเหมือนฝนตกตลอดเวลา แต่ตัวนี้มันก็มีนะครับ แต่มันเป็นเสียงที่เบานะครับ ไม่ว่าจะเปิด performance หรือว่าเปิด Turbo ผมรู้สึกว่าเสียงมันไม่ได้หนักหนาจนถึงขั้นต้องใส่หูฟังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเปิด Turbo test ไปเลยแล้วกัน มาดูสเปคกันบ้างนะครับ Gaming Notebook ตรงนี้แหละที่สำคัญนะครับ เพราะว่าไอ้ตัว body ต่างๆเนี่ยมันไม่แตกต่างกันเลยนะครับ TUF Dash F สิบห้า ทั้ง สอง ตัว ซี พี ยู ตัวนี้นะครับเป็น ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เอช นะครับเหมือนกันนั่นแหละเป็น สี่ core แปด thread นะครับการเล่นเกมผมว่าพอได้เลยนะครับ สี่ core แปด thread นี้น่าจะเหมาะสม แต่ว่าถ้าคุณต้องการ render วิดีโอตัดต่ออะไรต่างๆ ที่เป็น multi thread จริงๆ เนี่ยแน่นอนมันจะสู้พวก แปด core สิบหก thread ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะเหมาะกับการเล่นเกมเป็นหลักมากกว่านะครับ Memory ให้มาแปดกิกนะฮะอันนี้เป็นแปดกิกแบบ Single Channel นะครับ โดยรวมแล้ว bus สามพันสองร้อย นะครับ ผมก็ว่าถ้าอยากจะอัพเป็น สิบหกกิกก็อาจจะดีกว่านี้สักหน่อยนะครับ แต่ว่ามัน สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti อาจจะไม่ได้ไปเล่นเกมที่มันอลังการอะไรมากมายอยู่แล้วแปดกิกก็น่าจะพอมั้งสำหรับพวก e-sport title นะ ส่วนการ์ดจอเนี่ยครับ แน่นอนว่าบน ซี พี ยู มันก็มี Intel Iris Xe ให้มานะครับ นั่นหมายความพวก Quick Sync หรือว่าฟีเจอร์การ encode ของ Intel เนี่ยยังคงสามารถใช้ได้สำหรับคนตัดต่อนะครับ แล้วการใช้งานทั่วไปเนี่ยมันจะใช้การ์ดจอใน ซี พี ยู ของเขาทำให้ประหยัดแบตด้วยนะครับ แต่ถ้าเล่นเกมเนี่ยก็จะสับเป็น GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ ซึ่งตัวนี้ที่ผมใช้วันนี้จะเป็น สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ตัวแรกที่ผมได้จับเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยผมไม่มี reference นะ ไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันแบบจากตัวอื่นยังไงจนกระทั่งวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะด้อยกว่ามากน้อยแค่ไหน แต่ที่เห็นชัดๆเลยของ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti เนี่ยคือ Memory ของตัวการ์ดจะอยู่ที่ สี่พันเก้าสิบหก เมกะไบต์หรือว่า สี่ กิกนะครับ นั่นหมายความว่าการเล่นเกมของ segment ที่มันมีแรมประมาณนี้มันควรจะอยู่ใน range ของ Full เอช ดี นะครับ ถ้าขึ้นไป ทู เค เนี่ยผมว่าอาจจะไม่รอดนะครับ รวมไปถึงการทำ Real Time Ray Tracing อะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ทำเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้คะแนนอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะดูน้อยกว่าตัวที่เป็น สามศูนย์หกศูนย์ อยู่พอสมควรนะครับ และบาง benchmark อย่างเช่น Port Royal ของ สาม ดี Mark เนี่ยก็ไม่แนะนำให้ทดสอบเช่นเดียวกัน เพราะว่าลากดไปเนี่ยมันบอกเลยว่า Memory คุณน้อยนะ จะ test จริงเหรอ อย่างที่เห็นนะครับ โปรแกรมเขาก็บอกมาว่าไม่ควรใช้ทดสอบการทำ Real Time Ray Tracing ถึงแม้จะเป็น RTX สามสิบ Series ก็ตาม ลองเล่นเกมกันบ้างนะครับ วันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าการ setting ของเกมทุกเกมที่ผมใช้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการ test โน้ตบุ๊กตัวอื่นนะครับ ปกติโน้ตบุ๊กเนี่ยที่ผม test ผมจะเปิดสุด แล้วก็เปิด ดี เอ็กซ์ อาร์ หรือว่า Real Time Ray Tracing แล้วก็ ดี แอล เอส เอส ถ้าเปิดได้นะครับ วันนี้ผมจะปรับไว้ที่ Medium นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ เกมสมัยใหม่เนี่ยมี texture ให้โหลดเยอะนะครับทำให้มันกิน Memory ของการ์ดจอพอสมควรนะครับ และ แรมการ์ดจอให้มา สี่ กิก บางเกมไม่สามารถปรับสุดได้ด้วยซ้ำนะครับ เกมแรกครับ Shadow of the Tomb Raider นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่กึ่งๆ Open World นะครับ แต่ว่าไม่ Open World ทีเดียวหรอก โดยรวมแล้วมันก็กินสเปคพอสมควร เพราะว่า มันออกแบบมาให้ใช้กับการ์ดจอ NVIDIA RTX Gen ใหม่ไง ตัวนี้ก็รองรับ Real Time Ray Tracing เช่นเดียวกันนะครับ สามารถเปิดได้แต่แนะนำไหมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเฟรมมันร่วงจริงๆนะครับ ตัวนี้ผมไปทดสอบแบบปรับสุดจริง แต่ว่า ดี เอ็กซ์ อาร์ หรือว่า Real Time Ray Tracing จะปิดนะครับ ในขณะที่ปกติเนี่ยผมเปิด อันนี้ได้ที่ประมาณ สี่สิบหก เฟรมต่อวินาทีโดยเฉลี่ยนะครับ ถัดมาเป็นเกม Red Dead Redemption นะครับ เกมนี้มีประเด็นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยไม่ recommend ให้ปรับเกินกว่า medium นะครับ เพราะว่า memory การ์ดจอเนี่ยมันน้อยและเกมเป็นเกมแบบ open world มี texture ให้โหลดเยอะนะครับ ก็เลยขอปรับตามที่ตัวเกม recommend มาละกันนะครับ medium Full เอช ดี นะครับ เฉลี่ยประมาณ สามสิบแปด เฟรมต่อวินาที ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ แต่ว่ายังเล่นได้ไม่ค่อยดีนะฮะต่อมาเป็น Assassin's Creed Valhalla นะครับ เกมนี้รู้สึกว่าเวลาเราปรับสูงสุดเนี่ยกับปรับกลางๆเนี่ยจะเห็นความแตกต่างของเฟรมได้ชัดเจนพอสมควรนะครับ เฟรมออกมาประมาณ ห้าสิบสาม โดยค่า setting ที่ medium Storage ภายในก็ไม่ต้องไปอัพอะไรแล้วนะครับสำหรับขนาดของเขาเนี่ยให้มาที่ ห้าร้อยสิบสอง กิก ส่วนความเร็วก็สุดตารางตอนนี้นะครับประมาณ สาม กิกกว่าๆนะครับนั่นหมายความว่าต่อให้คุณอัพเนี่ยก็อาจจะอัพได้แค่เรื่องขนาดนะครับ ถ้าอัพเป็นรุ่นที่มันขนาดใหญ่กว่านี้ และสเปคไม่สูงเท่านี้ ความเร็วจะตกด้วยซ้ำเพราะว่าตัวนี้เขาให้ความเร็วมาดีมากๆแล้วนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสไม่ต้องอัพเลย สรุปเลยนะครับสำหรับตัวที่งบประมาณเกือบเกือบสามหมื่นเนี่ย เทียบกับไอตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้วก็คือตัวที่เป็น RTX สามศูนย์หกศูนย์ ราคาแตกต่างประมาณ สามพัน บาทเนี่ย โดยรวมแล้วคิดว่าเป็นผมผมจะเอาตัวไหน ผมก็คงตอบได้เลยว่าผมคงไม่เอาตัว สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยมันสามารถเล่นเกม เอ เอ Title อย่างเช่นที่ผม test ไปได้ดีกว่านี้อยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าคุณลองถามตัวเองดูนะครับ คุณเล่นเกมพวกนี้หรือเปล่า บางคนแบบเล่นเกมเป็นเกมออนไลน์ที่ไม่ได้กินสเปคสูงมากมาย ตัวนี้มันก็เหลือเฟือนะครับ ทีนี้ลองชั่งน้ำหนักกันดูว่า สามพัน บาทของคุณเนี่ยคุณจะยอมจ่ายเพิ่มไหม บางคนจ่ายเพิ่มแล้วอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยก็ได้ เพราะว่าเกมที่คุณเล่นเนี่ยสเปคมันไม่ได้สูงมากมายเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มามองในเรื่องความเป็นจริงกันบ้างนะครับ ก็จะ สามศูนย์หกศูนย์ หรือ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti มีของขายหรือเปล่า เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนที่ผมรีวิวตัวที่มันเป็น TUF Dash ห้า สามศูนย์หกศูนย์ ไปเนี่ย คอมเมนต์มารึมเลยว่า ไม่มีของขายจะหาซื้อที่ไหนครับ พี่รีวิวมาแต่ว่าไม่มีขายพี่จะรีวิวทำไมครับ อันนี้ผมก็ไม่สามารถกำหนดเรื่องของตลาดได้นะครับ ทาง ASUS เขาส่งเครื่องมาให้ผมรีวิว ผมไม่สามารถตอบได้ด้วยซ้ำว่ามันมีของสต็อกเข้ามากี่ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ ถึงเวลาวางขายจริง อาจจะไม่มีของขายเหมือนกันก็ได้นะครับ แต่ถ้ามองในแง่ดีมีของขายทั้งคู่ทั้งตัว สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti และ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ คุณลองชั่งน้ำหนักกันดูเลยว่า สามพัน คุณได้การ์ดจออัปเกรดขึ้นมาหนึ่ง step คุ้มหรือเปล่าขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนไป